คุณ รัฐมนตรี ท่านปวีณาหงสกุลด้วยนะครับครับ ที่สละเวลามางานในวันนี้นะฮะแล้วก็ช่วยเหลือซึ่งจริงๆเนี่ยผมผมเรียนตรงๆเลยว่าณวันนี้ตั้งแต่หนึ่งปีที่ผมได้มีโอกาสเข้ามารับใช้ในสโมสรแห่งนี้ผมพูดตรงๆว่าผมไม่เคยมีความรู้เรื่องฟุตบอลเลย ฮะแต่ว่าพอได้มาสัมผัสแล้วพอมาได้รู้ถึงพวกพี่น้องทุกคนผมผมได้เห็นในหลายๆอย่างที่มองเห็นว่าเอ่อที่เนี่ยเป็นครอบครัว ไม่ไม่ใช่ว่าเชียร์บอลเสร็จแล้วก็กลับแยกย้ายคือเห็นตั้งแต่ขนลุกตั้งแต่ผลปอไปเชียร์บอลกันต่างจังหวัดแล้ว <laughs> นะฮะ แล้วก็ในในสิ่งที่ตั้งใจไว้ก็คืออยากจะทำในในพัฒนาในเรื่องแล้วเรามาเรามาด้วยใจเราไม่มีผลประโยชน์อะไรแอบแฝง ดังนั้นในในสิ่งตรงนี้ผมทำเต็มที่แล้วเราผมก็อยากจะขอฝากพี่น้องทุกคนให้ยืนอยู่คู่สิงห์ท่าเรือไปตลอดแล้วเรามั่นใจว่าเราจะเป็นครอบครัวที่แข็งแกร่ง อย่างเช่นเราไม่ใช่แค่ดูบอลกันอย่างเดียวเรายังมีไปช่วยเหลือชุมชนที่น้ำท่วมแล้วก็อย่างชุมชนไฟไหม้เนี่ยเราก็มีกิจกรรมที่เราร่วมไปช่วยเหลือกันแล้วเราได้ความร่วมมือจาก ท่านรัฐมนตรีปวีณาหงสกุลที่มาช่วยเหลือในตรงนี้ด้วยต้องขอตบมือให้ท่านด้วยนะครับ ครับ ครับ อันนี้ถ้าไม่มีท่านนี่ชุมชนคงไม่ได้อย่างนี้เหมือนกันดังนั้นแล้วก็ฝากไว้ว่า ถิ่นตรงนี้มันเป็นของชุมชนคลองเตยแล้วก็ของท่าเรือดังนั้นเราเราต้องรักษามันไว้ ใครจะว่าว่าเราเป็นนักเลงหรืออะไรนู่นนี่คุณไม่มาเป็นครอบครัวคุณไม่รู้หรอกว่ามันเป็นยังไง นะครับ ก็ผมก็ฝากขอฝากไว้ด้วยว่ายังไงผมก็อยู่อยู่ในในเมื่อท่านรักษาการได้มอบหมายการบ้านให้ผมใหม่อีกแล้วผมก็จะทำการบ้านต่อไปและจะอยู่ด้วยคู่กันด้วยนะครับพี่น้องครับขอบคุณครับครับ
เดี๋ยวฮะยังขึ้นมาแล้วเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งคือเมื่อสักครู่ที่เรามอบเงินช่วยเหลือให้กับผู้ที่ประสบอัคคีภัยนะครับบริเวณคุณการดาประเสริฐสุขตอนนั้นไปกับธุระอยู่ในไหนคุณโบลิ่งขึ้นมาแล้วเดี๋ยวขออนุญาตมอบให้กับคุณการดาประเสริฐสุขเลยนะกันนะไม่ทราบอยู่ตรงไหนฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญขึ้นมาเลยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานกำลังเอาซองมานะฮะคุณการดาครับเชิญฮะ เมื่อสักครู่เห็นมาคุยกับผมอยู่ด้านหลังเวที คุณการดาครับ